ถามว่าพี่เจมี่คุยกับใคร
คุณ คุณเจมี่ตอนนี้รู้สึกอะไรยังไงครับ
ถ้าไม่โอเคให้เขา
อยู่เฉยๆก่อนนะครับอยู่เฉยๆไม่ต้องวิ่งนะครับไม่ต้องวิ่งครับคุณเจมี่ไม่วิ่งครับ
ทีมงานทีมงาน
ไปเลยไปเลยซึ่งโดยปกติแล้วแค่ศพสองศพเขาก็เรียกสถานที่เฮียนแล้ว
ครับ
แต่ที่นี่สิบสองศพ
แล้วผู้หญิงคนหนึ่งที่จะไม่เห็นนะคะเขาเหมือนเอามือทำอย่างเงี้ยคือเขาอยากจับหัวเรา
แล้วเขาค่อนข้างจะดุสุด
หนูรู้สึกว่ามีผู้หญิงอยู่ตรงตรงต้นไม้ที่เป็นซี่ๆอะค่ะ
เหมือนมีลูกอะไรสักอย่างหนึ่งตกลงมาค่ะอาจารย์ครูตีแล้วก็สองครั้งค่ะ
คนที่เอาขโมยไปนั่นไปก็มันหลังก็มาแฝงข้อตายอะไรอย่างที่บอก
หรอคะ
ก็สติไม่ดีมั่ง
มานั่งล้อมไปหมดเลยตอนนี้
เพื่อจะรอกิน
ไปที่มันดีกว่านี้
ใจเย็นๆบอก
ใจใจเย็นครับใจเย็นครับ
เขาอยู่ตรงซ้ายมือตรงนี้ครับยืนอยู่
คุณเจมี่รบกวนหยุดอยู่กับที่แป๊บนึงครับ
มองไป
แล้วคุณเจมี่มองไปทางซ้ายหน่อยครับรู้สึกอะไรไหมครับ
ณหมดปุ๊บมันเหมือนกับมี energy อะไรก็ไม่รู้เข้ามาปะทะเลย